นานมาแล้ว ในป่าทึบแห่งหนึ่ง มีนายโจรคนหนึ่งเลี้ยงเสือโคร่งไว้หนึ่งตัว โจรผู้นี้หลบหนีมาตั้งรกรากอยู่ในป่าเป็นเวลานานหลายปี เขาเป็นคนที่มีจิตใจเหี้ยมโหด สัตว์ในป่าแห่งนี้ต่างเกรงกลัวต่อกิตติศัพท์อันเลื่องลือของเขา และพากันหนีหัวซุกหัวซุนกลัวว่าจะถูกนายโจรตามไล่เข่นฆ่า วันหนึ่ง เขาสั่งให้เสือโคร่งออกล่าเนื้อมาให้กิน เจ้าเสือต้องรีบออกไปหาอาหารทันที ไม่งั้นจะถูกนายโจรเอาแส้ไล่ตี เช้าวันนั้น เสือได้ออกอาละวาดเข้าไปในหมู่บ้านชาวเขา มันเข้าไปกินหมูที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ มีชาวบ้านคนหนึ่งออกมาเห็นมันเข้าแล้วก็พูดว่า เจ้าเสือร้าย อย่ามากินหมูของฉันนะ เสือโคร่งตอบว่า ถ้าไม่ให้กิน ฉันจะจับเธอกินแทน เสือโคร่งไม่มีความเมตตาปราณีเลย มันบอกต่อว่า ฉันยังไม่ได้กินอะไรมาทั้งวัน ยิ่งหิวอยู่ด้วย แล้วเสือโคร่งก็กระโจนเข้าใส่เล้าหมู กัดหมูทุกตัว มันกินหมูไปเกือบหมดแล้ว เหลือเพียงหนึ่งตัวที่มันเอาไปฝากนายโจร ความดุร้ายของเสือทำให้ชาวบ้านรู้สึกหวาดกลัว แต่ไม่มีใครกล้าทำอะไรเจ้าเสือโคร่ง หากนายโจรรู้เข้าก็จะเข้ามาปล้นและทำร้ายชาวบ้าน เวลาต่อมา มีกระทิงป่าย้ายข้ามเขามาอยู่ใกล้กับป่าที่เสือโคร่งอาศัยอยู่ มันก็ต้องทำตัวหลบๆซ่อนๆในเวลาที่ออกหากิน กระทิงป่าตัวนี้มีลูกน้อยสามตัว ชื่อสอนสินแสบ วันหนึ่ง กระทิงป่าออกไปหาอาหารมาเลี้ยงลูกๆ ระหว่างที่กระทิงป่ากำลังหาอาหารให้ลูกๆอยู่นั้น เสือโคร่งที่กำลังหาเหยื่อก็เห็นกระทิงป่าเดินออกมาจากถ้ำ มันก็แอบย่องเข้าไป แล้วเห็นกระทิงน้อยวิ่งเล่นอยู่ในถ้ำ โอ้ อาหารอันโอชะ กระดูกอ่อนๆ เนื้อหวานอยู่ในนี้นี่เอง อุ๊ย เสือโคร่ง พวกเราหนีเร็ว กระทิงน้อยสามตัววิ่งหนีอย่างอุตลุด แต่ไม่มีใครหนีพ้นเจ้าเสือโคร่งไว้ร้าย มันเขมือบลูกกระทิงที่น่ารักทั้งสามลงท้อง เมื่อแม่กระทิงกลับมาถึงถ้ำก็ไม่เห็นลูกน้อย เห็นเพียงคราบเลือดและขนของลูกๆร่วงอยู่เต็มพื้น กระทิงป่ารีบวิ่งออกไปดูนอกถ้ำและร้องครวญครางด้วยความทุกข์ใจ เสือโคร่งกลับมาถึงรังโจรก็บอกกับหัวหน้าว่า นายโจร วันนี้ฉันเข้าป่าไปหาเนื้อให้นาย เจอถ้ำใหญ่อยู่แถวป่าเหนือโน่น แล้วมันแปลกตรงไหนล่ะเจ้าเสือ โธ่นาย มีสิ ฉันเจอเนื้อชนิดใหม่ที่จะเอามาให้นายแล้ว มันมีกระทิงป่าแม่ลูกอ่อนอยู่ในนั้น อย่างนั้นเหรอ แล้วลูกของมันมีกี่ตัวล่ะ สามตัวจะนาย ถ้าอย่างนั้น เอ็งไปเอาลูกมันมาต้มซุปให้ฉันกินสิ ลูกมันฉันกินหมดแล้ว โธ่ เจ้าเสือ เจ้ากล้ากินเนื้อโดยที่ไม่เอามาให้ฉันก่อนเหรอ นายโจรลงโทษเสือโคร่งที่ไม่เชื่อฟังและทำนอกเหนือคำสั่ง เขาใช้แส้ฟาดเสือโคร่งจนเป็นแผลเวอะหวะ เพื่อสั่งสอนให้เสือโคร่งหลาบจำ ไม่กล้าขัดคำสั่งอีก ยามคืนเดือนเพ็ญ ขณะที่นายโจรนอนอยู่ในกระท่อมเก่าๆ และเสือโคร่งนอนเฝ้าประตู กระทิงป่าแม่ลูกอ่อนย่องเข้ามาที่หลังกระท่อม แล้ววิ่งชนกระท่อมจนล้มพังมาลงมาด้วยความโมโห นายโจรตะโกนออกมาว่า เกิดอะไรขึ้น กระท่อมล้มทับนายโจรฝุ่นตลบอบอวน เสือโคร่งตกใจจึงวิ่งเข้าไปดูนายโจร นายโจร เกิดอะไรขึ้น ฉันสิต้องถามเจ้า เฝ้าบ้านยังไงให้มีใครกล้าเข้ามาใกล้ฉันได้ เสือโคร่งนั่งหมอบลง มันกลัวถูกลงโทษ มันร้องเสียงคำรามด้วยความแค้นใจ แล้วมันตอบนายโจรว่า นาย ฉันว่าเป็นฝีมือกระทิงแม่ลูกอ่อน มันคงโกรธที่ฉันไปเอาลูกมันมากิน เห็นไหมเจ้าเสือ ฉันต้องมาเดือดร้อนเพราะเจ้า ทันใดนั้น กระทิงแม่ลูกอ่อนได้เดินเข้ามา แล้วบอกกับนายโจรและเสือโคร่งว่า ฉันกับลูกอยู่อย่างสงบในถ้ำไกลออกไป จู่ๆเจ้าเสือโคร่งก็มากินลูกฉัน นายโจร ขอให้เป็นเรื่องระหว่างฉันกับเสือโคร่งได้ไหม ฉันขอท้าสู้กับเจ้าเสือโคร่งร้ายตัวนี้ นายโจรตอบว่า เจ้าเสือ ว่ายังไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า สัตว์ไม่มีเขี้ยวเล็บกล้ามาขอท้าถึงที่เลยนะ มันน่าอับอายซะจริงๆ เสือโคร่งตอบกลับว่า ได้สินายโจร ฉันไม่เคยกลัวใครหน้าไหนทั้งนั้น เจ้ากระทิงนี้เกิดมาเป็นอาหารของผู้แข็งแกร่งอย่างฉัน กระทิงป่าแม่ลูกอ่อนตอบว่า ถ้างั้น พรุ่งนี้แกกับฉันมาสู้กัน เสือโคร่งตอบว่า ได้เลย พรุ่งนี้เราจะสู้กัน กระทิงแม่ลูกอ่อนวิ่งจากไปด้วยความมุ่งมั่นและโกรธแค้น เมื่อกระทิงวิ่งกลับมาถึงถ้ำ ก็รีบเตรียมผลไม้ป่าหลายชนิดแบกขึ้นหลัง แล้วเดินเข้าไปในหมู่บ้านที่อยู่หลังเขาเพื่อมาหาช่างทำมีด เมื่อกระทิงเจอช่างก็บอกว่า ช่างมีด เมื่อวันก่อนมีเสือโคร่งในป่าใหญ่ข้ามมากินลูกของฉันไปหมดทั้งสามตัว ฉันมาขอความเมตตาจากท่าน ช่วยลับเขาของฉันให้แหลมและคม วันพรุ่งนี้ฉันต้องไปสู้กับเจ้าเสือโคร่ง แล้วนี่ ฉันมีผลไม้ป่าแสนอร่อยเป็นค่าตอบแทนในความมีน้ำใจของท่านจ้ะ ช่างทำมีดลับผลไม้ไว้ แล้วลับเขาของกระทิงจนคมกริบเหมือนมีดดาบ แม่กระทิงกลับไปที่ถ้ำแล้วทำสมาธิตลอดค่ำคืน เพราะความอาฆาตแค้นจึงทำให้แม่กระทิงร้อนใจ มันจึงต้องใช้สติปัญญาและความนิ่งในการต่อสู้กับเจ้าเสือโคร่ง พอคล้อยหลังจากที่กระทิงป่ากลับไป ไม่นานนัก เจ้าเสือโคร่งร้ายก็เดินเข้ามาหาช่างมีดเหมือนกัน มันขนซากสัตว์ปีกมาด้วย มันคิดว่าช่างมีดน่าจะกินเนื้อเหมือนที่นายโจรชอบ เมื่อช่างมีดเห็นซากสัตว์ก็ผะอืดผะอมเหม็นสาบซากสัตว์ แล้วช่างมีดก็ถามว่า เจ้าต้องการอะไร หากจะมากินฉัน เจ้าคงได้ตายก่อนนะเจ้าเสือ มีดของฉันคมๆทั้งนั้น เจ้าเสือโคร่งร้ายตอบว่า ไม่จะช่าง วันนี้ฉันมาขอให้ช่างช่วยลับคมเขี้ยวและเล็บให้หน่อย แต่ถ้าช่างไม่ทำให้ฉัน ช่างจะกลายเป็นอาหารแน่ๆ ช่างมีดถามว่า เจ้าจะลับมีดไปทำอะไรล่ะเจ้าเสือ เสือโคร่งตอบว่า ก็พรุ่งนี้ฉันจะต้องสู้กับเจ้ากระทิงป่า ช่างมีดแซงทำเป็นเห็นใจเสือโคร่ง เขาจะถอนฟันออกจากปากและขัดเล็บให้ทู่ ช่างมีดตอบว่า อ๋อ ได้สิเจ้าเสือโคร่ง ฉันยินดีที่จะลับฟันและเล็บของเจ้าให้คมกริบเหมือนหอกอันแหลมคมเลยล่ะ แต่เจ้าต้องทนเจ็บหน่อยนะ อย่าเพิ่งใช้ฟันขบเคี้ยวอะไร และอย่าเพิ่งเปิดผ้าที่พันเล็บไว้จนกว่าจะถึงเวลาต่อสู้กับเจ้ากระทิงป่าล่ะ ไม่งั้นฟันและเล็บของเจ้าจะไม่คมเอานะ วันรุ่งขึ้น เมื่อถึงเวลาต่อสู้ พวกสัตว์ป่าทั้งยีราฟ ม้าลาย ลิง ช้าง ต่างยกพวกมาเชียร์ให้กำลังใจกระทิงป่าแม่ลูกอ่อน สัตว์พวกนี้ล้วนเป็นศัตรูกับเจ้าเสือโคร่งตัวร้าย เพราะมันชอบแอบไปกินลูกๆของสัตว์เหล่านี้ สร้างความเจ็บปวดใจมาเป็นเวลานาน เมื่อกระทิงป่าและเสือโคร่งยืนเผชิญหน้ากัน เตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ นายโจรได้บอกให้เสือโคร่งฉีกเนื้อของกระทิงป่าต่อหน้าสัตว์ที่มาเชียร์ จะทำให้พวกมันขวัญเสีย และหวาดกลัวเจ้าเสือโคร่ง เสือโคร่งร้องถามว่า เจ้ากระทิง ใครจะเริ่มก่อน แม่กระทิงตอบว่า เจ้าเริ่มก่อน เสือโคร่งร้องคำรามเสียงดัง และกระทืบเท้าข่มขู่ แล้ววิ่งเข้าใส่กระทิงป่าจนล้มเข้าไปในพุ่มไม้ใหญ่ ทั้งสองต่อสู้กันอย่างชุลมุนฝุ่นตลบ เสือโคร่งกัดกระทิงไม่เข้า มันใช้ฟันกัดเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักที จะใช้เล็บฉีกก็ทำไม่ได้ เมื่อกระทิงป่าเห็นเสือโคร่งพลาดท่า มันก้มหัวลงแล้ววิ่งพุ่งชน ใช้เขาอันแหลมคมเสียบเข้าที่ท้องของเสือ ท้องฉีกออก แล้วศรสินแสบ ลูกทั้งสามตัวก็ไหลออกมา มันดีใจมากที่ลูกปลอดภัยและโผล่กอดลูกน้อยทั้งสามตัวทันที จากนั้น แม่กระทิงป่าก็ใช้เขายกเสือโคร่งเดินออกมาจากพุ่มไม้ เหล่าสัตว์ทั้งหลายเห็นเข้าก็ส่งเสียงร้องดีใจ เมื่อนายโจรเห็นซากเสือโคร่ง เขาก็รีบวิ่งหนีปีนขึ้นต้นไม้ แม่กระทิงวิ่งพุ่งชนต้นไม้หลายครั้งจนหักลง แล้วมันก็ใช้เขาแทงเข้าที่ตัวนายโจรจนเสียชีวิต แล้วแม่กระทิงป่าก็พูดว่า สัตว์ทั้งหลาย เจ้าเสือโคร่งตัวร้าย และนายโจรโหดเหี้ยมได้ตายแล้ว ขอให้พวกเจ้าทุกตัวเข้ามากัดกินเนื้อของพวกเขาเป็นอาหารเถอะ สัตว์ทุกตัวกรูเข้ามากัดแทะอย่างเอร็ดอร่อย หลังจากนั้นมา เหล่าสัตว์ก็ยกย่องกระทิงป่าแม่ลูกอ่อนเป็นราชินีแห่งหุบเขา ผู้เปี่ยมไปด้วยความยุติธรรมและมีเมตตา ทำให้ป่าแห่งนี้กลับมามีชีวิตชีวา กระทิงป่าและลูกๆก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอย่าเชื่อมั่น คิดว่าตัวเองเก่ง และมีประสบการณ์มากกว่าผู้อื่น คนอื่นอาจจะรู้เช่นกันหรือรู้มากกว่า เพียงแค่ไม่แสดงออกมาเอง